ทุกคนน้องหมูติดโทรศัพท์มาก เราต้องทำยังไงกับน้องดี ระหว่างปล่อยให้ดูต่อ ยึดโทรศัพท์ ปล่อยให้ดูต่อ โอเค ได้เวลาออกไปเรียนแล้ว ปะ ทุกคนจะเอาอะไร ที่คาดผม โบ โบ นี่ใส่โบแล้วนะคะทุกคน สวยมาก ต้องมาแคะหูกันหน่อย ตอนนี้หกโมงแล้ว ระหว่างใช้คัตเตอร์บัต หรือ เอาที่แคะหูดึงขี้หูออกมา cotton bud cotton bud ไม่ได้แหย่เข้าลึกนะ แค่เอาใบหู โอเค ไปกันเลย จะแคะหูให้น้องแล้วนะ อ๋อ ชิว ไม่ได้แคะหูมาหลายปีแล้วเหรอเนี่ย อะไร ทำความสะอาดหูวันแรก โหดำมากเลย ยี่ดำมาก ทิ้งดีกว่า อ่าวันนี้ เราจะเอา ที่ ทำให้มันผมมันๆนะ โอ้ ทำให้ผมมันสวย จืดจืดจืด
บ่เห็นบ่ฮะแล้วก็มาสอนก็ดี
บีบปอมๆนะคะ
ว่างเป็นเป็น
จืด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  บีบเสร็จแล้วไปกินข้าว กินผักนะจะได้มีสุขภาพ เอาของเล่นไปด้วยเอา ถือไว้ โอ๊ยทำไมไม่ถือเนี่ยไม่เอาเหรอ วางไว้บนหัวก็ได้ นี่กระเป๋าพร้อมไปกันเลยโทรศัพท์ต้องมีนะ น้องอยู่มหนึ่งแล้ว จบ เดี๋ยว อี พี สองมารีวิวใหม่นะคะ